ป้าขอยตกใจ
ป๊า ดอาจารย์บาสคือเหลืองแท้
<laughs> ตกใจ
ป๊า ดป๊าดอีเบียคือหน้าใสแท้น้ำดีเนาะโอ้ยโอ้ย
<laughs>
ป๊าดหน้าใสอีหลีวะป๊าด
ถือเก เมื่อวานข่อยถือต้ม ข่อยเสียดายเสียดายข่อยนอนเบิ่งคลิปหมู่เจ้าข่อยเสียดาย
ต้มหยัง เป็นหยัง ตึกต้มหยัง
สักให้ข่อยไปน้ำเจ้าซะ
แล้วลุกแล้ว
ไปเฮียนแหม่โอ้ปึกเขามันปึก บ่น่าไปปล่อยน้ำเลยเนาะ
บ่ปึกดอกก็ตั้งรักไปสี่กันสิบ่ปึกจังได
ปวดแขนปวดขาแล้วพาไปนวดประมาณ
เอาถามอีหลี
ถามอีหลีแหละ
เออ
แต่ว่าเฮาบ่ถามอีเบียดอกอีเบียมันสิตัวบ่ได้ จานบาทได้จักดอก
ถามอีหลี โอ้ยนี่ยอมรับเลยเที่ยเดียว
เทื่อเดียว
เที่ยเดียวคือจังไหมไทยเพิ่นว่าล่ะเที่ย
เทื่อเดียวเทื่อเดียวเทื่อเดียว อีเบียเด้อีนี่บ่ นอนซื่อๆ นอนเล่นเกมกูว่า
บ่
รับแล้ว
บ่
ป๊าด เขาลักลับมึงติ
ปาดมาตอน มาช่วงไหมปาดเด็ดปาด
เออ
มันหลับมันเสือบมันตัวมันบ่นี่มันขึ้นเทิงว่าซั่นอาจารย์บาทว่า
โอ้ขึ้นเทิงพุ่นนะ
ป๊า ดเจ้าได้ขึ้นเทิงในผากมึงเอ้ยปานนั้นหลับเพิ่นว่าได้ตัวเฮาบ่ดีเนอะ
รับอีหลี
คนเฮา
มันง่วงนอน
บ่แม่นคนเฮาเขาเซิงมึงก็สิหลับจังไดกูถามหน่อยอันนี้ตัวแล้ว
เออ เออ
ตัวมันต้องมีส่วนร่วมกัน
เออ
เออ
ไม่ส่วนหมอไปหยังเอา
เอ้าเขานอนเซิงมึงก็สิหลับติมันเป็นไปบ่ได้มันก็ต้องมีแหละ
มันก็หูอยู่หูสึกโตอยู่แต่มันก็อย่าง
มันก็เซิงแล้วจังหลับก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะเซิงแล้วเขาก็นอนนี่นะ ตัวอีเบียเริ่มตอแหลแล้วสู
เว้ย
อาจารย์บาทเขาเชื่อเจ้าแล้วแต่จัดหนักบ่เฮ้อเขาแกงเกงในกันแล้วติ
คนว่า บ่ล่ะ
โอ้ยพอ
จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าอีเบียใส่เมลอนจะเบิ่งหรือจะจัดกัน
เออ
เขาบอกว่าอีเบียเอาสูตรเมลอนไป2สูตร
เอ
หลังจาก
อ
สองสุด
จบงานมืออยู่เบญจลักษ์
สอง
เออ
มึงเอาไปหยัง
สุดจะได้ บ่เดี๋ยวไปน้ำ
อย่ามาตัวใส่หาอาจารย์มันจังมีพลังเพิ่นว่า
สุดมายังอยู่น้ำเบาเอกผุนว่าสิ
เออ
บ่แม่น
เยอะมึงข่อยใส่ตัดผักขี้เหล็กอยู่
ป้าดอีเบียใส่ชุดเมลอนเจ้าเลยติอาจารย์วัดเมลอนเมลอนเมลอนเลยเลยติแม่ อาจารย์วัดก็แก่ส่งหน้าเยอะอยู่ไหม
ติด
เบียงอีกที
ปาดไปอยู่แล้ว
แสดงว่าจินตนาการสูงอยู่เนาะเออ
เออ
เขาจอดนี่เลยบ่ จอดนี่เลยต้นเนาะ
บ่ฮู้แล้วรถเขาสิเข้ามาบ่ล่ะ
เบือน 300โลพุ่นเด้ นวนครเลิกตี 5พุ่นเด้
ที่ห้าพุ่นดิ ปาด 300
จักแม่นบ่แม่น
ไปเบิ่งคลิปกูไปเบิ่งคลิปว่าผู้จัด
โอ้หล่อส้มเขาเอิ้นอีหลีตัวนี่
ฟันธง
เอาเด้อ
ยังล่ะ
พอกันใช่นี่
อ๋อ
โอ้เขาเอิ้นถึกอยู่ดีแล้วก็บ่ว่าเสียนอน
เขาว่า รอรอรอมากที่นะ
ซื้อเลขมึง
เพิ่นโกงอายุได้พี่น้องเพิ่นโกงอายุ
โกงแมงบ่
ซื้อหวยหรือยังพอกันใช่สวัสดี
เอ้า
สวัสดีคร
ครับ
สวัสัดี
บ
สวัสดี
ครับ
เนี่ยสวัสดี
ครับ
ชื่
น้องเบียร์
สวัสดี
อบ่ได้
เขาเอิ้น
ค่ะ
ดอกเขาอ่านหมดแล้วหาเด็กดากมึง
ว่าหยังก็
อ๋อ
เรียกกัน
อันเบิดแล้ว
เบิ่งคลิป เฉพาะตั้งแต่ไอ้นางมาออดิชั่นนะ
เออ
อืม
หมดโทรศัพท์ไปสามแล้วจนตาขอบตาเป็นแว่นเขียวละ
เป็นหยังโทรศัพท์จังได๋คือเหมือนตกน้ำบ่
บอมันจนว่ามันแบบว่าเบิ่งมือหนึงก็คือหนึ่งก็มีนะแบบ
พัง โอ้ ว่า
อืม
บ่หลับบ่นอนคือจัง
ถ้าบ่ได้เบิ่งเป็นจังได
มันอยู่บ่ได้
โอ
เออ
มัน้ คือยังเฮาบ่ได้เติมเน็ตแล้ว
เออกระวนกระวายแม่นบ่
เฮาก็ต้อง เฮาก็บ่ต้องเติมให้ได้ต้องไปยืมเขาก็สร้าง
เออ คือติดอีหยังจักอย่างนี่
ปาด
ติดอีนางคือจังเขาเว้าล่ะ
ติด
เออ
อืม
อีนางเว้าแบบว่าเขาเว้าทั่ว
เคยไห้เนาะเคยไห้นำเขาบ่
เมื่อแล้วน้ำตาเป็นกระแปงแล้ว
ป
ป๊า
ตั้งแต่ออดิชั่นมา
าด
ด
เป็นกระแปงแล้ว
เป็นหยังจั่งไห้นำเขา
เพราะว่าเด็กอายุเท่านี้ลุง
สิไห้อีกแล้วแม่นบ่นี่สิไห้อีกแล้วแม่นบ่นี่
ฮะ ที่ให้ละ
โอ๊ย
เด็กอายุเท่านี้นะ จนเจ้าของเนี่ย67 ปีแล้วบ่เคยเด็กหน่อยอายุซ้ำนี่
อืม
อืม
67 ปี
ไป
บ่เคยเป็นนั่นจักเทื่อ
จุดเทียนชัยสุแนวขนาดหลวงพ่อศิลาหลวงปู่ศิลายัง
อืม ไห้เนาะ
น้ำตาซึมเนาะ
อืม
เบิ่งมัดเบิ่งมัดหูจัก
อืม
ร้องไห้
มัดในวงนี้
ร้องไห้กับอุ๋งอิ๋งจนไม่มีน้ำตาแล้ว
จะไม่มีน้ำตาแล้วแต่ก็นอนเอียงไม่ได้ไหลมาเลย
เออ เออเออ โอ
แต่ผู้
้
เป็นเอาเป็นหยังจั่งไห้หรือ
อื่น
มันเป็นจั่งใด
เลือดโตนมันเป็นแบบคนปกตินั่นแบบว่า
อืมคนซื่อๆ
พื้นๆ
อืม
แม้แต่กระทั่งว่า
คน บ้านๆเนาะ
มาพ่อหนูก็สิบอกหนูว่า แม่บีพ่อนนท์นี่ ลูกผมตลอดเนี่ยคือเพิ่นด้วยความรักความแพงนะถึงบ่แม่นลูกที่คลอดออกมาแต่ว่า
อืม อีกอย่างหนึ่งเสี่ยนนท์กับเจบีเลาบ่มีลูกผู้หญิงเดะ
อ่
โอ
เลามีแต่ลูกผู้ชาย
า
้ยเพิ่นลูกผมอีหละยำอีหละย่างเสียนนี่ผมเชื่อว่า
4-5คน อืม
บุญบารมี
บุ
เพิ่น
อีนาง
ญสัมพันธ์กันเนาะ
ครับเบิ่งที่อันนั้นลุดได้จังใดวันที่31อีก
นั่น
เออ
ผมเบิ่งหมด
ปาด
เจ้านี่
พอกันใช้
มาตั้งแต่มื้อแรกพู้นบ่ตั้งแต่เบิ่งอุ๋งอิ๋ง
สุดยอดเลย
ตั้งแต่ใส่เสื้อสีขาวอันนี้
ปาด
เข้าไปเลยผมเบิ่งเลยเบิ่งบ่เคยมีคืนใดเว้นบ่มีมือใดเว้น
เบิ่งญ้อนอิหยังเบิ่งญ้อนอิหยังบัดนี้
เบิ่งติดว่าสิไปเล่นมองใดบ้านเสือก ข้างสนามบินอำเภอสตึกผมยังบอกลูกไปเบิ่งเลยเพราะผมไปบ่ได้ผมอยู่
อืม โอ้ อ๋อ
อ๋อ
นี่
บัดนี้อั่นเจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่ไสเจ้าเฮ็ดงานหยัง
เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่นี่แหละ
เจ้าได้โชคนำเขาบ่เบิ่งหยังเบิ่งซื่อๆ
ได้ตอนใน
โอ้
25552หรือ 25552 บ่
งวดนี้มันสิออกอีกเดะ
งวดนี้ผมซื้อไอ้614ด้วย
โอ้โอ้โอ้เอาลองเบิ่งหมานไผหมานมัน
ทะเบียนรถอีหลา นั่นแหละ 12 13 14แล้วก็เลขที่บ้าน199ซื้อมา
โอ้เอา อืม อ๋อ
ของอีนางนะ
เจ้า
แต่ว่ามีบุญต่อกันกับอีนางอยู่พอเห็นมันมาได้ให้เห็นละให้
เจ้า ไห้โลด
อืม
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา
เห็นแม่หน่อยเห็นพ่อเอกเห็นนี่แหละ
อืม
มันตึกๆขึ้นมาตำหัวใจขึ้นมาโลด
ตึกตึกตามหัวใจเพราะมันร้องเพลงบอกว่าแต่ลังห้างหรือบอกว่าแต่
อ๋อ เออๆ
ดาว พอโจจัดให้
เคยเป็นแนวนี้จักเทื่อบ่
ฮะ
ไม่เคยเป็นแบบนี้
ไม่เคยเป็นไม่เคยดูหมอลำไม่เคยนี่แถวนี้ไอ้ที่เอ้ยวงก็ได้ปฐมบันเทิงศิลป์ยังก็มาแถวนี้
ก็บ่ไป
บ่เคยสนไป บางเทื่อก็ยัง บ่แม่นบ่มักมันคือว่ามันเครื่องเสียงกับอันนี้นะ
เคยเห็นอุ๋งอิ๋งยังเคยเห็น
บ่เคยเห็นตัวจริงเลยมื้อนี้ขอให้ได้จับมื
วันนี้ ขอให้ได้จับมือ
อลูก
เออ
6 โมงกว่าๆเจ้าเข้ามาหน้าฮ้านเลย
ครับ
ลูกสาวสิมาเช็กซาวด์เจ้าเข้าไปจับ
ครับผมเบิ่งผมเข้าใจอยู่
ห้ามไห้เด้ออย่าไห้เด้
เออ
มันเห็นบ่ได้แต่บ่มีหยังให้ล่ะแต่ว่า
อย่าไห้เด้ โอ๊ย
ผมดีใจนำอายุเท่านี้มันบารมีมันหลายนะ
อุ๋งอิ๋งเคยบอกว่า อุ๋งอิ๋งเคยบอกว่า มาไม่ต้องให้เงินก็ได้ ขอแค่มาให้กำลังใจนาง
นั่นแหละ
เออ
บอกนางเคยพูดเด้
นี่ผมจึงรีบมาผมมาตั้งแต่9
แม่น
โมงผมมาเดินซื้อของยังน้ำผม
เมื่อแรกนี่ต้องเบิ่งให้ได้
เบิ่งให้ได้
อา
ผมบอกแล้วว่า
ตั้
บ่แจ้งบ่กลับอีก
งรัก จักเดือนจักปีละนี่
ผม
สิมา ได้ยินว่าอุ๋งอิ๋งสิมานี่ดีใจบ่
ดีใจเพราะว่าที่วัฒนามันก็ไกลโพด
โอ้ครับผม
ที่มองใดที่ไปเล่นมองใดก็ผมเบิ่งทุกคลิปนะทุกมองทุกอย่าง
วันนี้ต้องเจออุ๋งอิ๋งให้ได้
แต่ได้อำเภอเจ้าของบ่มาบ่ได้
ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้ว
ร้องไห้จนจะไม่มีน้ำตาแล้วแต่ก็มันก็นอนเบิ่งบ่ได้เมื่อคืนก็ไห้
อืม
ให้ย้อนยังบ่นี่
อืม
ก็ย้อนแต่ว่าไปเห็นมันบ่ได้แต่มีแต่คนเอาไอ้มันของมันไปร้องเบิ่งฟังแล้ว ก็ยังไห้เนาะเด็กน้อยสองคนนี่ไปร้องนำออดิชั่นใหม่นี่ผมก็ยังห้องเนาะห้องนำเด็กน้อยซ้ำนี่เพิ่นยังเอาอุ๋งอิ๋งเป็นครูบาอาจารย์เอาเป็นเยี่ยงอย่างครับเป็นไอดอล
เป็นไอดอลเนาะ
อืม
เอา
ขนาดมิวน้องมิวก็ยังเอาเพิ่นเป็น
ขอให้ ได้จับมือมื้อนี้ขอให้ได้สมหวัง
ขอให้ได้จับมือ
ครับผม
ครับผม
มามื้อแลง 6:30มาโลด
ครับผมบ่ได้ไปสายผมอยู่นี่แหละสิไปซอยยกเวทีเขาพร้อมที่
โอ้โ
ป๊าด
เนี่ย
หสุดยอดเอาโอเคพอ
สิไปซอยเฮ็ดได้เวทีเขาพร้อม
ขอบคุณหลายๆที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ครับไอ้นี่มันเรื่องจริงจากใจจริงคือเขาเว้าคือจังพอสุรินทร์ไปให้เป็นหมื่นถือ
ขอบคุณหลายๆครับ
เออ
อันนั้นเขาถือรางวัลถือหยังผมก็เบิ้งอย่างนี้
เรื่องจริงจากใจจริง
สะ
เฮาแต่มีกำลัง เฮามีแต่กำลังใจก็โอเคแล้ว
สูบสาเลิกเกี่ยวเข่าไหลหนูผมเบิ่ง
เออ
เอา
บ้านน้องอุ้งอิง
ขอบคุณที่พอหลายๆ
แต่ว่าเห็นผู้ใดบ่ได้ว่า
อืม
มังกรหรือว่าพอกันชัยหรือว่า อัน ของมหาให้แต่ว่าน้องเบี้ยเนี่ย ฮอดไอ้ น้องยกพุ่นน่ะ
โอ
ผม้เบิ่งเหมิดขอให้เห็นเป็นรูปอุ้งอิงหรือนกนะ
เอา เมื่อแรกขอให้ได้จับมือมันหมานกันแล้วกันพ่อ
ครับ
อา
ขอบคุณคร
ผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขัอบคุณ
บขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ทุกคน
ครับสวัสดี
เอา
แต่อยู่นี่แหละ
ครับ
แต่นี่เห็นกันเมื่อใดหาแดกดาก
เออ
ตีนตำแต่ละวงหนึ่ง
<laughs>
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
เห็นกัน
หลายๆครับพ่อขอบคุณ
ครับสวัสดีคร
ครับผม
ครับ
ับ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุก